ผู้ปลุก The Awakener คือใคร วิทยาศาสตร์ของพลังจิตวิญญาณ Science of Spiritual Power เราได้ยินคำว่าผู้ปลุก หรือคนที่จักรวาลส่งมาบ่อยครั้ง ฟังดูเป็นคำลึกลับ เหมือนอะไรที่จับต้องไม่ได้ แต่ถ้าเรามองลึกลงไป เบื้องหลังสิ่งนี้มีทั้งพลังของจิต และกลไกทางวิทยาศาสตร์ซ่อนอยู่ เพราะมนุษย์เราไม่ได้มีแค่ร่างกาย แต่ยังมีจิตใจ ความคิด และพลังงานละเอียดที่คอยสื่อสารอยู่ตลอดเวลา และบางครั้งจักรวาลก็ใช้มนุษย์อีกคน เป็นช่องทางให้เรามองเห็นสิ่งที่เราไม่เคยยอมรับในตัวเอง 1. ผู้ปลุกคือกระจกสะท้อนด้านใน ในทางจิตวิทยา คาร์ล จุง นักจิตวิทยาผู้ยิ่งใหญ่ เคยพูดว่า เรามักจะตกหลุมรัก หรือเกลียดในสิ่งที่สะท้อนด้านที่เรายังไม่รู้จักในตัวเอง คำพูดนี้อธิบายปรากฏการณ์ผู้ปลุกได้อย่างตรงที่สุด คนบางคนเดินเข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกแรงอย่างไม่มีเหตุผล ทั้งรัก ทั้งกลัว ทั้งสับสนในเวลาเดียวกัน เพราะเขาสะท้อนพลังที่หลับอยู่ในเรา เช่น คนที่กล้าพูดในสิ่งที่เรากลัวจะพูด คนที่ใช้ชีวิตอิสระ ทั้งที่เรายังยึดติด หรือคนที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนโดนเห็นทะลุ ทั้งที่ไม่พูดอะไรเลย ความรู้สึกนั้นคือการสั่นเคลื่อนของจิต เหมือนจักรวาลกำลังเปิดประตู ให้เรามองเห็นตัวเองในมุมที่ไม่เคยเห็นมาก่อน 2. วิทยาศาสตร์ของพลังสะท้อน ในทางประสาทวิทยามีสิ่งหนึ่งเรียกว่า mirror neurons เซลล์ประสาทกระจก มันคือเซลล์สมองที่ทำงานเมื่อเรามองเห็นใครบางคนแสดงพลังงานบางอย่าง และสมองเราจะสะท้อนพลังนั้นกลับมาโดยอัตโนมัติ นั่นคือเหตุผลที่เรารู้สึกอบอุ่น เมื่อเห็นใครยิ้ม เรารู้สึกกลัว เมื่อเห็นใครโกรธ หรือเรารู้สึกเหมือนเชื่อมโยงกับใครบางคน โดยไม่ต้องพูดคำเดียว นี่ไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันคือการสื่อสารในระดับพลังงานสมองและอารมณ์ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเมื่อเราพบผู้ปลุก สมองและจิตเรากำลังปรับคลื่นความถี่เข้าหากัน เพื่อส่งข้อมูลบางอย่าง ข้อมูลที่ไม่ใช่ภาษา แต่มันคือพลังของการตื่นรู้ 3. เมื่อคลื่นพลังตรงกัน ทุกคนมีพลังสั่นสะเทือนหรือ vibration เป็นของตัวเอง ขึ้นอยู่กับอารมณ์ ความคิด และระดับจิตใจในขณะนั้น เวลาคลื่นของเราตรงกับใครบางคน จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า resonance การสั่นพ้อง เหมือนเสียงเปียโนสองตัวที่ตั้งเสียงตรงกัน เมื่อเคาะตัวหนึ่ง อีกตัวก็จะสั่นตอบแม้ไม่ได้แตะเลย จิตของมนุษย์ก็เป็นแบบนั้น เมื่อคลื่นตรงกัน เราจะรู้สึกถึงกันโดยไม่ต้องพูด และถ้าคลื่นนั้นมีพลังสูงกว่า มันจะปลุกอีกฝ่ายให้สั่นตาม นี่คือสิ่งที่ในภาษาจิตวิญญาณ เรียกว่า ผู้ปลุก แต่ในภาษาวิทยาศาสตร์ มันคือการสั่นพ้องของคลื่นพลังงานทางจิต
4. ทำไมเขาถึงปลุกเราได้ เพราะเขามีคลื่นที่เราเคยเป็น และเรากำลังจะกลับไปสู่คลื่นนั้นอีกครั้ง จิตของเขาไม่ได้มอบพลังให้เรา แต่กระตุ้นให้พลังเดิมในเราตื่นขึ้นมา เขาเหมือนเสียงสะท้อนจากอนาคต บอกเราว่า ดูสิ นี่คือสิ่งที่เธอเป็นได้ ถ้าเธอกล้าก้าวต่อ และเพราะแบบนั้นเราจึงรู้สึกแรง ทั้งดึงดูดและกลัวในเวลาเดียวกัน 5. การตื่นคือการเปลี่ยนคลื่น ทุกครั้งที่เราเผชิญกับผู้ปลุก เราจะรู้สึกเหมือนทุกอย่างในชีวิตเริ่มสั่นคลอน สิ่งที่เคยมั่นใจกลับไม่แน่ใจ สิ่งที่เคยชินกลับไม่เหมือนเดิม เพราะคลื่นพลังใหม่กำลังแทนที่ของเก่า และร่างกายจิตใจของเรากำลังปรับสมดุลใหม่ ถ้าเราฝืนจะรู้สึกเจ็บ แต่ถ้าเรายอมรับมันจะค่อยๆกลายเป็นการเปลี่ยนผ่าน นี่คือจังหวะที่จักรวาลกำลังยกระดับคลื่นของเรา ผ่านการเผชิญหน้ากับใครบางคน 6. ผู้ปลุกในมุมวิทยาศาสตร์ คือผู้กระตุ้นการเปลี่ยนแปลงของจิต ในทางจิตบำบัด มีแนวคิดว่าการพบใครบางคนสามารถเป็นจุดเปลี่ยนของโครงสร้างจิตได้ บางทีการพูดคุยหนึ่งครั้ง หรือการเชื่อมโยงทางอารมณ์หนึ่งช่วงสั้นๆ สามารถปลดล็อกโครงสร้างความคิดที่ติดอยู่มานานได้จริง และในระดับลึก จิตเราจะบันทึกคนคนนั้นไว้ ในฐานะผู้จุดไฟแห่งการตื่นรู้ ดังนั้นถึงจะไม่มีเครื่องมือวัดพลังจักรวาล แต่วิทยาศาสตร์ก็ยอมรับว่า มนุษย์บางคนมีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนระดับจิตของเราได้จริง 7. ไม่ต้องพิสูจน์แค่รับรู้ คำถามที่หลายคนถามคือ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าใครคือผู้ปลุกจริงๆ คำตอบคือ ไม่ต้องพยายามรู้ด้วยเหตุผล เพราะผู้ปลุกไม่ได้มาพร้อมป้ายชื่อ แต่จะมาพร้อมความรู้สึกที่แตกต่างจากใครทุกคน คุณจะรู้สึกเหมือนถูกสะกิด เหมือนมีบางอย่างข้างในเริ่มเคลื่อนไหว คุณจะเริ่มตั้งคำถามกับชีวิตตัวเอง และเริ่มกลับมามองลึกในหัวใจอีกครั้ง นั่นแหละสัญญาณการปลุก 8. บทสรุป ผู้ปลุกไม่จำเป็นเข้าใจเรื่องจิตวิญญาณ เขาอาจไม่รู้เลยว่าตัวเองทำอะไรลงไป แต่เพราะคลื่นพลังของเขา มันตรงกับช่วงที่คุณต้องเปลี่ยน จักรวาลจึงใช้เขาเป็นสะพาน เพื่อส่งสัญญาณให้คุณตื่น และเมื่อคุณตื่นแล้ว หน้าที่ของเขาก็จบลง เขาอาจจากไป แต่แสงที่เขาทิ้งไว้ในใจคุณจะอยู่ตลอดไป เพราะแท้จริงแล้ว ผู้ปลุกไม่ใช่ใครอื่นเลย แต่คือเงาสะท้อนของตัวคุณเอง ที่จักรวาลส่งมาให้คุณได้เจอ เพื่อให้คุณจำได้ว่า คุณคือแสงนั้นมาตลอด